ว้ากล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมสำหรับวันนี้ผมโก๊ะตี๋มิตซู JMC นะครับจะมีของดีๆ ของงามของสวยมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับผมของชิ้นนี้นะครับเป็นงาน rare item มากๆและเราเอามาใส่ในรุ่น Xpander GT ไอเทมนี้จะเป็นอะไรไปชมกันครับ
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแจคานข้าแจคาน
แตรนนี่เลยนะครับผมคันนี้คือ Xpander GT นะครับสีขาวมุก สิ่งที่ผมบอกนะครับไม่ใช่กระจังหน้าไม่ใช่สเกิร์ตแต่เขาคือโคมไฟหน้าอินโดครับผมนี่เป็นโคมไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับที่มีเหมือนรุ่นพี่ครอสเลยนะครับผมเห็นไหมครับว่านี่จะมีกระบอกแก้วแบบนี้นะครับอันนี้คืองาน rare ที่มากๆคือมีน้อยนะครับและอันนี้เป็นของนำเข้าด้วยนะครับผม Made in Indonesia แน่นอนของแท้นะครับผมและคันนี้นะครับเราได้แต่งกระจังหน้าเอาผ่าเข้าไปนะครับผมพร้อมด้วยกับสเกิร์ตของ Rider นะครับเป็นเวอร์ชั่น V3 นะครับRider V3 นะครับก็จะเป็นลักษณะมีไฟ daylight แนวตั้งแบบนี้เป็นเขาเรียกว่าชุดยอดฮิตที่สุดของสำนักไรเดอร์เลยนะครับผมนี่อันนี้แค่ด้านหน้านะครับด้านหน้านี่คือมูลค่าตัดครึ่งคันนี่เกิน 40,000 ครับประมาณ 50,000 ได้แล้ว <laughs> ของแต่งแค่นี้ประมาณ 50,000 ได้แล้วครับผมมาเดี๋ยวชมกันที่ด้านข้างกันบ้างนะครับ สำหรับด้านข้างนะครับในรุ่น GT ของเราเนี่ยแม็กจะเป็นดำปัดเงาขอบ 17 แบบนี้นะครับผมรัดด้วยยาง Bridgestone นะครับพร้อมด้วยสเกิร์ตด้านข้างนะครับเพราะว่ารุ่น GT มีสเกิร์ต4 ชิ้นนะสเกิร์ตจะเป็นสเกิร์ตรอบคันนะครับสเกิร์ตด้านข้างเขาก็จะมีไรเดอร์แบบนี้เขียนอยู่นะครับแล้วก็มีเส้นขลิบสีแดงนะครับออกแนวสปอร์ตสปอร์ตนิดหนึ่ง มาชมกันที่ภายในกันสักหน่อยนะครับภายในของเจ้ารถคันนี้นะครับ ปูด้วยพรมหนัง PU นะครับวัสดุคือหนัง PU นะครับผมให้ทั้งความสวยงามนะครับและก็ความ ทำความสะอาดง่ายนะครับแล้วก็สบายเท้าด้วยในเวลาขับขี่นะครับผมแล้วก็ scuff plate ข้างประตูครับกันรอยส้นรองเท้านะครับเวลาที่ก้าวขึ้นก้าวลงนะครับผมจอหน้าเราเปลี่ยนเป็นจอ Android ขนาด 10 นิ้วนะครับพร้อมด้วยจอกลางเพดานขนาด 14 นิ้วนะครับเป็นไอเทมสำหรับครอบครัวเวลาที่เราเดินทางไปไกลๆนะครับผมไปไหนไกลๆเราสามารถเปิดดูหนังฟังเพลงได้ขณะที่รถวิ่งนะครับผมและก็มาดูกันที่ด้านท้ายกันสักนิดนึงนะครับด้านท้ายนะครับเป็นชุดแต่ง แบบท่อเหลี่ยมคู่นะครับผมก็เป็นที่ยอดฮิตนะครับสำหรับเจ้ารถ Xpander GT ในสำนักของ Rider นะครับส่วนใหญ่เขาจะมีท่อกลมกับท่อเหลี่ยมเนาะ แต่ว่าหลักๆแล้วจะเป็นท่อเหลี่ยมนะครับที่ลูกค้าได้เลือกกันนี่เป็นไงมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอย 4 จุดให้เรียบร้อยนะครับพร้อมจอกะระยะนะครับเป็นของเกรดพรีเมียม เป็นไงล่ะพาชมรอบคันเลยครับ นี่ ไหนๆก็ไหนแล้วพูดถึงฟิล์มกันบ้าง ฟิล์มเราเนี่ยเป็นฟิล์มยี่ห้อ Ultimate Nano นะครับเป็นฟิล์มเซรามิกรับประกันทั้งหมด 10 ปีนะครับผมก็ เพราะคุณสมบัติพิเศษนะครับมืดนอกสว่างในนะครับมองจากข้างนอกเข้าไปข้างในมันมืดมองจากข้างในออกมามันจะสว่างกว่าแล้วก็เคลียร์ความร้อนได้เร็วด้วยนะครับผมก็เป็นฟิล์มที่ตัวผมเองก็ใช้อยู่เหมือนกันรถผมเองก็ใช้อยู่เหมือนกันครับยี่ห้อนี้บอกว่าดีมากๆนะครับผม เป็นไงกันบ้างกับการรีวิว แบบรวดเร็วนะครับผมในวันนี้นะครับผมก็คันนี้นะครับเราจะไปส่งที่ระยองนะครับเจ้าของรอ standby รอรับรถแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวยังไงไปชมเจ้าของรถคันนี้กันนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ